เพลงต่อไปนะครับมอบให้กับความสุขทุกคนในวันนี้เลยนะฮะช่วยกันดูแลใจใส่ซึ่งกันและกันนะฮะคนไทยด้วยกันมา ใครที่ยัง ไม่มีความรักขอให้พบความรักเร็วๆนะฮะใครที่รักกันอยู่แล้วขอให้รักกันนานๆนะครับ ช่วยกันช่วยกันจะปล่อยให้เธอ จะปล่อยให้เธอ ให้เดือดให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง อากาศมันร้อนขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนจะมีฉันให้เธอหลับฝันด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลายถ้าหากเธอหนาวก็บอกฉันจะได้ไปกอดโอเคไหมผมจะหนักแค่อยากจะแพ้ไม่เป็นไร ให้เธอได้ยิ้มนั้นรับฟันจับมือเธอไว้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้มีคนคนหนึ่งไม่ไปไหน แต่ฉันจะ ให้ฉันได้ดูแล ได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตามฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอ ลดลดหลับเลยไปกับฉันจะชุดพรุงพรังได้ไหม รังเกียจฉันไหมนวดไหลให้ไหม ไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดีโอ้ที่เหนื่อยก็คงหายดี กลับมาจากฝันดี เชิญเชิญน้องข้างหน้านะฮะเชิญมาตรงนี้หน่อยฮะได้ครบแล้วใช่ไหมอย่าลืมดื่มน้ำที่วางไว้เธอจำได้ไหมที่เธอเคยทำเมื่อวันวาน ในวันที่ฉันไม่มีใครยังมีเธอนั้นไม่ไปไหนตื่นมาจากฝันก็มีมือเธอจับเอาไว้ เอาความอ่อนล้าไว้กับฉันปล่อยความอ้างว้างไว้กับฉันปล่อยใจให้ฉันได้ดูแลเธอทั้งหัวใจ เมื่อเธอก็ฟื้นขึ้นจากฝันเมื่อเธอได้แข็งได้แรงนั้นตื่นมาจะรู้ว่ามีบางคนกอดเธอไว้ ฉันจะกอดเธอไว้ให้ฉันได้ดูแลเธออย่าเพี้ยน นอนหลับ นอนตัก ฉันอยาก พักผ่อน เชิญเชิญเชิญ หลับลา ไปกับฉันขอบคุณครับขอชุดพรุงพรัง ลืมเกียร์ฉันไหมนวดไหลให้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี แค่กลับมาจากฝันดีอู้อีกแล้วอู้อีกแล้วอู้อีกแล้วอ้าว ให้ฉันดูแลเธอ ได้ไหม ให้ฉันได้ทำตามใจ เสียที จะมีแต่เธอที่แสนดีจะอยู่กับเธออย่างนี้ ไม่ไปไหน อยากให้ไปหาขอเสียงดังๆให้ชื่นใจหน่อยนะฮะ ใครดังจะไปฝั่งนั้นใครดังจะไปฝั่งนั้น เอ้า สวัสดีข้างหลังครับสวัสดีครับ มีความสุขมากๆฮะ ให้ฉันได้ดูแลเธอเอ้า นอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอลงภาพหลับไหลสวัสดีครับไปกับฉันจอดฉันเพื่อรุ่งพลัง รังเกียจฉันไหมนวดไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหม จะป่วยคงหายดี โอ้ จะเหนื่อยก็คงหายดี จะอิ่มมาจากฝันดี โอ้ ขอบคุณครับโอ้โห สุดยอดมากครับทุกคนวันนี้ครับผมมีความสุขมากครับ ขอบคุณน้องเสื้อเสื้อเขียวมากครับขอเชิญบนเวทีนิดนึงครับ ครับผม
อ่าขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ปีนไหวไหมครับ อะไรนะ ผมเก่งผมเก่งขึ้นมาเลยเขาเขาอยากให้เร็วๆแล้วนักสัตว์ท้อนเขารอนานแล้ว
อ๋อ โอเค
เขาบอกว่าอย่าให้นาทีเงียบงันต้องรอนาน
อ่าโอเคตอนนี้ตอนนี้ต้นต้นพาใครมาคะเนี่ย
นะฮะ คือผมรู้มาว่าคือคนนี้ครับเขาเป็นผู้โชคดีของเรานะฮะเขาเป็นผู้ที่มีความสามารถพิเศษนะครับผม
อ่าฮะ อ่าฮะ
ในการกดโหวตนี่กินข้าวบ้างปะเนี่ย
คลิก
อะไรนะฮะ
คลิกไลค์คลิกไลค์ได้
เพื่อนโหวตเพื่อนโหวตอ๋อโอเคนะไม่ได้โหวตเองนะแต่จิ้มทั้งวันเลย
อ่าฮะ
น่ารักมาก
เพื่อนรักมากเพื่อนกี่คน
โอ้
เอ่อร้อยห้าสิบคน
อ่าฮะคลิกไปเท่าไหร่คะได้คะแนนเท่าไหร่คะทราบไหมคะ
โอเค นะฮะ
นี่ค่ะหมื่นกว่าก็ได้รับไปเลยของขวัญนะคะจากต้นนะ
ของรางวัลนะฮะ
ได้ค่ะได้ค่ะอยากจะพูดอะไรคะ
พูดนิดหนึ่งได้ครับ
เอ่อขอบคุณ
โอเคครับผม
อยาก
ขอบคุณทุกคะแนนโหวตนะคะที่มอบให้เอ่อคะแนนโหวตทุกคะแนนโหวตเนี่ยค่ะมันหมายถึงความรักที่ส่งต่อให้ตัวเองแล้วก็มาให้ต้นนะคะ แล้วก็ ความรักเอ่อมากมายที่รวมกันแล้วเนี่ยจะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่เพื่อสร้างสิ่งดีๆให้กับให้กับคนที่เรารักได้นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนรักต้นแล้วรัก
อย่าเสียง
ตื่นเต้นสิอย่าเพิ่งดิ ก็อยากให้ทุกคนรักต้นและรักด้วยกันตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณบุญวัฒน์ผู้ประจัดทรงด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้นล่ะคะมีอะไรอยากจะฝากบอก number one fan ของเราและแฟนๆทุกคนไหมคะ
ขอบคุณพี่จันนะครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่ที่ช่วยกันโหวตแล้วก็ที่ตามผลงานแล้วก็ให้กำลังใจกันมาตลอดแล้วก็รักกันจนถึงวันวาเลนไทน์ปีนี้นะฮะก็ค่อนข้างหลายปีแล้วนะฮะก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมขอบคุณมากไม่ได้ไม่ได้ว่าเราแก่ขึ้นไม่ได้ว่าเราเหี่ยวแต่ว่ายังน่ารักเหมือนเดิมทุกคนน่ารักเหมือนเดิมขอบคุณมากครับผมจริงๆครับ
อ่า อ่ามีคำให้กำลังใจสาวๆที่โสดอยู่บ้างไหมคะหนุ่มๆที่โสดอยู่ด้วย
สำหรับคนโสดนะครับไม่เป็นไรครับก็รอกันไปก่อนนะฮะสมน้ำหน้า ผมก็โสดเหมือนกันผมก็โสดเหมือนกันนะฮะเราไม่จำเป็นต้องไปความรักหนุ่มสาวอย่างเดียวนะฮะวันวาเลนไทน์อยากให้ความรักกับทุกคนทุกวันนะฮะที่สำคัญอย่าลืมคุณพ่อคุณแม่นะบางคนมัวแต่ไปแสวงหาเฮ้ยฉันไม่มีแฟนไปหาแฟนดีกว่าลืมคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่บ้านนั่งเหงาอยู่ที่บ้านนะครับยังไงก็ไม่มีใครพาไปกินข้าวพาคุณพ่อคุณแม่ไปกินข้าว
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม ควงไปเลย
ดีกว่านะฮะอย่าลืมครับตรงนี้ฝากไปด้วยถ้าเกิดใครไม่มีแฟนก็ไปขอเบอร์ผมหลังเวทีได้
โอเค ขอบคุณต้นมากค่ะขอเสียงให้ต้นด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห